ครับ สวัสดีครับ พามาแลนกกรงหัวจุกนะครับนะ นกกรงหัวจุกสตูลนะครับ ทางนี้เป็นเจ้าของนกกรงนะครับ ทางนี้เป็นนกกรงนะครับ นกกรงหัวจุก เดี๋ยวพาไปแลแก่ๆ กันนะครับ นะครับ ไม่รู้รบกวนนกเขาไหมนะ <laughs> ครึกครื้นดีนะครับ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นนกนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นเจ้าของนกนะครับนะ รบกวนไหมครับนี่ ครับ ได้ ได้เนาะ
ได้เลย เพื่อขายได้ เราขายได้ เราได้ว่าราคาไปเลย
นะครับ
มาขายเลยเนาะ
ฟังเสียงเนาะ ฟังเสียง ลองครึกครื้นมากนะครับ เสียงนกนะครับ
แม่บอกว่าเขาใต้คลิปมึงเนี่ยมันเบิ้ลได้เลย
เฮ้ย กรงสีดำนี่สวยนะครับนะ ครับ ครับ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ควนโดนนะครับ นะ ของวัยรุ่นนะครับ ควนโดนนะฮะ จังหวัดสตูลนะครับ นกกรงหัวจุกครับผม ครับ สวัสดีครับ